สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องทำอะไรง่ายๆบายตะวันนะคะ วันนี้แม่ก็จะพาทุกคนมาทำยำถั่วพลูค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมี กะทิค่ะ กุ้งค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ พริกเผาค่ะ แล้วก็หมูสับนะคะ ถั่วพลูค่ะ หอมแดงค่ะ แล้วก็พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีถั่วป่นด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เอาถั่วพูนะคะ มาหั่นเป็นเฉียงๆแบบนี้เลยนะคะ หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ให้ตามต้องการเลยนะคะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ หั่นจนหมดเลยค่ะ จากนั้นก็เอาหอมแดงมาซอยเป็น ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็เอาถั่วพูลงไปลวกนะคะ น้ำนี่ก็จะเติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมเกลือนะคะ เพื่อให้ถั่วพูสีสวยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ถั่วพูนี่ต้องต้มให้สุกนะคะ ถ้าไม่สุกเดี๋ยวถั่วพูจะดำนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามา น็อกน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งแบบนี้เลยนะคะ ถั่วพูจะได้ไม่ดำนะคะ พอเย็นแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นพักไว้เลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาน้ำกะทินะคะ น้ำกะทินี่คือจะต้ม แป๊บหนึ่งนะคะ ต้มแบบให้เขาร้อนนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนนะคะ ค่อยๆคนนะคะ พอน้ำตาลปี๊บละลายเสร็จแล้วนะคะ ก็เติมพริกเผาลงไปค่ะ คนให้ละลายนะคะ ให้เขาเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วก็เติมพริกสดที่เราตำลงไปนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบตำนะคะ บางคนก็อาจจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นฝอยอะไรอย่างนี้ได้หมดนะคะ แล้วก็เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ น้ำมะนาวนี่จะเติมประมาณ2ลูกนะคะ ใส่2ลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครใส่ชูรสก็ได้นะคะ ใส่ชูรสลงไปนิดนึง จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ หมูสับนี้เอาไปลวกแล้วนะคะ พอดีเมื่อไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็กุ้งก็เอาไปลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอากุ้งลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาถั่วพูลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าถั่วพูสีสวยมากเลยนะคะ แล้วเขาก็จะไม่นิ่มมากนะคะ เขาก็ยังคงความกรอบอยู่นะคะ นี่นะคะ สียังสวยอยู่เลย แล้วก็ ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ ใส่ถั่วป่นลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนเบาๆนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สียังสวยอยู่เลยนะคะ ถั่วพู จากนั้นก็ชิมรสค่ะ ยำถั่วพูนี่นะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวหวานนะคะ เผ็ดนะคะ ชิมรสตามใจชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็ขอเติมกะทิลงไปอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าชอบน้ำเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะคะ ยำถั่วพูนี่นะคะ ก็จะมีเครื่องเคียงเป็นไข่ต้มนะคะ หรือจะโรยด้วยหอมเจียวก็ได้ค่ะ รสชาติอร่อยเหมือนกันด้วยนะคะ แล้วก็ทานคู่กับผักสลัดนะคะ ยิ่งอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ จัดจานให้สวยงามนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ